เห็นแล้วว่าแก่และตายมาจากชาตินั่นเอง แก่และตายมาจากชาติแก่และตายมาจากเกิดถ้าเกิดจะมีแก่และมีตาย ดังนั้นย้อนกลับไปพระผู้มีพระภาคก็เรียกว่าอนุโลมปฏิโลม ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลง ถ้าชรามรณะไม่มี อะไรจะต้องไม่มี ชาติต้องไม่มีท่านก็ไล่ขึ้นไล่ลงอย่างนี้ ดังนั้นตัวชาตินี่แหละเป็นเหตุให้เกิดชรามรณะพอชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะ ก็เลยเกิดขึ้น ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ นะ ก็เลยเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวันเราทั้งหมด นะ เอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติ เป็นอันว่าทั้งหมดกองทุกข์เกิดได้มี นี่แหละคือกองทุกข์ทั้งหมด นี่คือเหตุเกิดของความทุกข์ทั้งหมดในโลก ดังนั้นไม่ว่าเราจะทุกข์อะไรเราลอง สาวปฏิจจสุปาโทสาวขึ้นสาวลงดูซิว่า เราทุกข์เพราะอะไรตอนนี้เราทุกข์อ๋อเพราะเรายึดอันนี้เราเลยทุกข์อ๋อเรายึดชื่อเสียงเรายึด เอกลาภปัจจัยอ๋อเพราะเรายึดว่าเรามีตัวตนเนี่ยเขาด่าเราเราก็เลยเจ็บ นะเอ๊ะถ้าเราไม่มีตัวตนเขาด่าเรามันก็แค่ลมปากธรรมดา นะเสียงกระทบหูมันก็ไม่มีอะไรเพราะมันหูของเรามันหูของเขามันปากเขาปากเรามันมีเขามีเรามีมานะตัวตนเนี่ยเวลาวิตกวิจารณ์ให้วิตกวิจารณ์เรื่องนี้ มานะก็จะค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไปนะความยึดถือในความเป็นตัวตน นะ นั้นตัวปฏิจจสุปาโทก็จะเป็น ลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของทุกข์ทั้งปวง ทุกข์ทั้งปวงเกิดเพราะอย่างนี้ ข้ามขั้นได้ไหม โดดได้บางทีพระเจ้าก็ อย่างว่า ทุกข์เนี่ยชรามรณะเนี่ยมาจากชาติและชรามรณะเนี่ยมาจากภพได้ไหมได้ ข้ามชาติไปเลยชรามรณะมาจากอุปทานได้ไหมได้ ข้ามภพกับข้ามชาติไป เพราะมัน สายขึ้นมาเนี่ยล้วนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งสิ้น บอกว่าทุกข์เกิดจากอวิชชาได้ถูกอีกทุกข์เกิดจากนามรูปได้ถูกอีกทุกข์เกิดจากวิญญาณถูกไล่มาได้หมดเลย แต่ถ้าติดกันก็คือชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขะ สิ่งเหล่านี้เราจะคล่องแคล่วเราจะชำนาญได้เราต้องหนึ่งทรงจำได้ก่อนสวดทุกวัน นะวันละ5 นาทีได้แล้ว เช้าเย็นเช้าเย็นจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มทรงจำได้จากการทรงจำได้มันจะเกิดการใคร่ครวญด้วยตัวเองเรียกว่าเกิดวิตกวิจารณ์มันจะนึกขึ้นมาได้ เหมือนเราจำเพลงได้เราจำบทความคนนั้นคนนี้ได้มันก็จะมีการมาใคร่ครวญ และสิ่งที่มันผุดขึ้นมาให้เราได้ใคร่ครวญเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าอาวุธ ดังนั้นคนที่มีสุตตะอย่างเงี้ยพระองค์เรียกว่าเป็นผู้ที่สั่งสมอาวุธไว้มาก นะ สั่งสมอาวุธไว้มาก เราก็จะ มีอาวุธในการประหารกิเลส วันนี้เราเกลียดคนนี้ เราก็ไม่แน่หรอกเราก็ ไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปวันนี้เราชอบคนนี้ ไม่แน่เกิดแล้วดับไป มันไม่มีอะไรแน่นอน ในโลกนี้จิตใจคนเราเปลี่ยนแปลงตลอด จิตนี้เป็นละหุปริวัตตังตรวจจิตตัวเองก็ได้ว่าวันนี้ชอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ชอบอีกแล้ว นะวันนี้ไม่ชอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ชอบอีกแล้ว จิตเรายังไม่แน่นอนเลยแล้วจิตคนอื่นพอกันเหมือนกัน ผู้เจ้าจึงให้ฉลาดในวาระจิตของตน แล้วจะ